นำเสนอผลงานทรงคุณค่า OBEC Award ที่ครูปรารถนาต่างขวนขวาย ครูผู้สอนยอดเยี่ยมมัธยมปลาย กลุ่มเทคโนโลยีบริหารและจัดการ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natpaprom Lakat ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเวียงเจดีย์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ลำปาง ลำพูน ในปัจจุบัน เทคโนโลยีมีบทบาททางการศึกษาเป็นอย่างมาก เทคโนโลยีส่งผลให้ความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนลดน้อยลง ส่งผลกระทบต่อรายวิชาที่ดิฉันสอน ซึ่งต้องใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์งานใหม่ๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ผลงานของนักเรียนส่วนใหญ่มีลักษณะคล้ายกับข้อมูลที่ค้นหาจากอินเทอร์เน็ต ทำให้ขาดความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน ดิฉันจึงได้ปรับกระบวนการเรียน เปลี่ยนวิธีการสอนโดยพัฒนา Monster Model ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีรูปแบบการทำงานดังนี้ M มาจากคำว่า motivation การสร้างแรงจูงใจ การสร้างแรงบันดาลใจ ความสนใจ และความต้องการในการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ เพื่อให้เกิดข้อซักถามต่างๆ O มาจากคำว่า outstanding การคิดนอกกรอบ การมองปัญหาหรือสถานการณ์ในมุมมองที่แตกต่างจากปกติ เพื่อให้เกิดแนวทางแก้ไขปัญหา และแนวความคิดใหม่ๆ N มาจากคำว่า new แนวความคิดในทางสร้างสรรค์แบบใหม่ๆ เพื่อใช้แก้ไขปัญหาและพัฒนานวัตกรรม S มาจากคำว่า step การสอนแบบโครงงานกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้น หรือ five step T มาจากคำว่า technology การใช้สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ และการใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูล E มาจากคำว่า evaluation การให้คำแนะนำ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักเรียน พร้อมประเมินผล การประเมินผลเพื่อปรับปรุงพัฒนา R มาจากคำว่า reward การต่อยอดพัฒนาความรู้ และการพัฒนาตนเอง ให้มีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้น จนประสบความสำเร็จ และได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ จากองค์กรภายนอก เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการแก้ไขปัญหา ดิฉันได้ใช้ Monster Model ควบคู่กับกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้วิธีการสอนแบบโครงงานกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้น หรือ five Step ในวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกขั้นสูง และวิชาการสร้างสื่อในรูปแบบแอนิเมชัน โดยมีรายละเอียดดังนี้ ดิฉันได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ แปด กลุ่มสาระวิชา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในรายวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกขั้นสูง กิจกรรมการเรียนรู้ การออกแบบอินโฟกราฟิก หัวข้อ อัตลักษณ์วิถีอำเภอลี้ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไหว้สาสามครูบาเมืองลี้ รายละเอียดดังนี้ ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิด วิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศ สรุปข้อมูลในรูปแบบอินโฟกราฟิก ซึ่งเป็นการนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจ ผู้อ่านเข้าใจเนื้อหาได้ง่าย อีกทั้งยังเป็นไฟล์รูปภาพ สามารถเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ได้ สำหรับวิชาการสร้างสื่อในรูปแบบแอนิเมชัน ได้มุ่งเน้นให้นักเรียนฝึกใช้กระบวนการคิดสร้างสรรค์ก่อนเริ่มสร้างงานแอนิเมชัน ผ่านกิจกรรมที่เรียกว่า สิบ จุดมหัศจรรย์ ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นระบุคำถาม ขั้นตอนนี้เป็นการสนทนากับนักเรียน เพื่อให้ได้แนวคิดเชิงสร้างสรรค์แบบใหม่ๆ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนแบ่งปันไอเดียของตนเอง ขั้นที่ สอง ขั้นสร้างองค์ความรู้ ในขั้นตอนนี้เน้นให้นักเรียนได้ฝึกการคิดนอกกรอบ และการแก้ไขปัญหาในเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ให้นักเรียนกำหนดจุด สิบ จุดลงบนกระดาษ โดยการสุ่ม จากนั้นลากเส้นตรงผ่านทุกจุด ภาพที่ได้จะมีลักษณะคล้ายสัตว์ประหลาด นักเรียนสามารถเติมส่วนประกอบต่างๆ ของภาพได้ ใช้จินตนาการคิดว่าเหมือนภาพอะไร และคิดต่อไปอีกว่า เมื่อเห็นภาพนี้แล้วนึกถึงสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับภาพ ในลักษณะที่เป็นรูปธรรม สามารถจับต้องได้ สอง คิดปัญหาที่ตนเองกำลังประสบอยู่ ปัญหาเกี่ยวกับการเรียน หรือปัญหาในโรงเรียน เป็นปัญหาที่ไม่ได้คิดมาจากภาพวาด สาม เขียนปัจจัยซ้ำเติมของปัญหา ว่าเพราะอะไรถึงประสบปัญหา พร้อมทั้งเขียนคำตรงข้ามปัจจัยซ้ำเติมของปัญหา ในขั้นตอนนี้จะได้คำใหม่สองคำ คำแรกคือ คำที่นึกถึงสิ่งใดจากภาพวาด คำที่สองคือ คำตรงข้ามปัจจัยซ้ำเติมของปัญหา ขั้นที่สาม ขั้นแสวงหาสารสนเทศ ให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีที่ปลอดภัยในการสืบค้นข้อมูลเพื่อหาความรู้ใหม่ๆ โดยนำคำสองคำที่ได้จากขั้นก่อนหน้า คำแรกเป็นคำที่นึกถึงจากภาพวาด คำที่สองเป็นคำตรงข้ามกับปัจจัยซ้ำเติมของปัญหา สืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำสองคำนี้ ผ่านสื่อออนไลน์จากเว็บไซต์ Google หรือแหล่งข้อมูลอื่นๆที่น่าเชื่อถือ เมื่อได้ข้อมูลหรือคำใหม่แล้ว ให้นำข้อมูลเหล่านั้นมาเรียบเรียงเป็นประโยคที่สมบูรณ์ นั่นคือไอเดียใหม่ที่สามารถแก้ไขปัญหาของตนเองได้ ขั้นที่สี่ ขั้นเรียนรู้เพื่อสื่อสาร ในขั้นตอนนี้ให้นักเรียนนำเสนอแนวคิดของตนเอง แนวคิดที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูและเพื่อนในห้องเรียน ขั้นที่ห้า ขั้นตอบแทนสังคม เป็นขั้นตอนที่ให้นักเรียนตระหนักถึงการมีคุณธรรม จริยธรรม ในการสืบค้นข้อมูลออนไลน์ และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย จากการพัฒนานวัตกรรมดังกล่าว สิ่งที่ชี้วัดความสำเร็จคือนักเรียน นักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ผลงานที่ได้มีความคิดสร้างสรรค์ที่ชัดเจน ส่งผลให้นักเรียนและครูได้รับรางวัลและการยกย่องเชิดชูเกียรติ จากหน่วยงาน องค์กรในระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่ และระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง OBEC Award ระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยมผู้ปฏิบัติงานช่วยเหลือนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูที่ปรึกษานักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานคอมพิวเตอร์ มหกรรมวิชาการ Northern English Medium Instruction Programmers Open House สองพันยี่สิบสอง รางวัลกิจกรรมคอมพิวเตอร์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเหรียญทองลำดับที่ ห้า กิจกรรมการแข่งขันการสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน ทู ดี ขอบคุณและสวัสดีค่ะ